คำพูดอยู่ประโยคหนึ่งนะที่เราอาจจะคุ้นเคย รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้วิชาอะไรเนี่ย รู้วิชาอะไรที่ประเสริฐที่สุดนะ ก็คือรู้วิชาชีวิต วิชาที่เกี่ยวกับสัจธรรมความจริงของชีวิต รู้ที่สำคัญรองลงมาก็คือรู้วิชาชีพ หรือว่ารู้วิชาการ อันนี้ก็มีประโยชน์อยู่นะ ช่วยในการทำมาหากิน แต่ว่าก็ อาจจะช่วยแก้ทุกข์ไม่ได้โดยเฉพาะความทุกข์ทางใจ อย่างที่มีเขาพูดว่าเนี่ย ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดเนี่ย อันนี้ก็ หมายถึงรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชาชีพ วิชาการศาสตร์ต่างๆ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นวิชาที่ มีประโยชน์รองลงมาจากวิชาชีวิต แล้วรู้อะไรที่มัน มีประโยชน์น้อยมากนะ ก็คือรู้ เกี่ยวกับเรื่องดารา รู้เรื่องดารานี่ว่าใครเป็นคู่จิ้นกับใครนี่มันก็ มีประโยชน์ไม่มาก แค่เอาไปพูดคุยกับคนอื่นได้ มีรู้อีกอย่างหนึ่งนะที่มีประโยชน์น้อยนะ คืออะไรรู้ไหม รู้งี้ รู้งี้นี่มีประโยชน์น้อยมากนะ ที่ว่ารู้งี้เนี่ยมีประโยชน์น้อยก็เพราะว่า มันมักจะรู้เมื่อสายไปแล้ว อย่างมีหลายคนก็บอกว่าเนี่ย รู้งี้เนี่ยเมาแล้วไม่ขับดีกว่า หรือรู้งี้เนี่ยไม่กินเหล้า ก่อนขับรถนะ คนที่พูดแบบนี้เนี่ย ก็หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุไปเรียบร้อยแล้ว บางที ตัวเองก็บาดเจ็บพิกลพิการ หรือไม่ก็ ไปชนคนอื่นตาย หรืออาจจะทำให้ ญาติพี่น้องที่โดยสารมาด้วยเนี่ยเกิดตายขึ้นมา มีหลายคนก็บอกว่า รู้งี้เนี่ย น่าจะเลิกบุหรี่ ไปนานแล้ว คนที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า เป็นโรคปอดนะ โรคถุงลมโป่งพอง จากการสูบบุหรี่ติดต่อกันเป็นสิบสิบปี ก็แทบจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้แล้ว ก็มีหลายคนบอกว่า รู้งี้เนี่ย น่าจะกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลง คนที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า เส้นเลือดในสมองแตก จนกระทั่งเป็นอัมพาต เพราะว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือดจากการกินเนื้อสัตว์ หรือบางคนก็บอกว่า รู้งี้ฉันน่าจะออกกำลังกาย สม่ำเสมอ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ล้มป่วยด้วยโรคหัวใจ ต้องผ่าตัดต้องถึงกับบายพาส แล้วก็มีหลายคนบอกว่า รู้งี้น่าจะให้เวลากับพ่อแม่ มากๆไปเยี่ยมท่านบ่อยๆ ชวนท่านไปเที่ยว ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า พ่อแม่ได้เสียชีวิตไปแล้ว ไม่สามารถที่จะดูแล ไม่สามารถที่จะพูดคุย หรือว่า พาท่านไปเที่ยว อย่างที่เคยรับปากเอาไว้ได้ ให้รู้งี้เนี่ยมันจึงเป็นรู้ที่มักจะ สายไปแล้ว มาได้คิดเนี่ยก็ต่อเมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้น แล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ หรือว่าแก้ไขได้น้อยมาก แต่ที่จริงรู้งี้นี่มันก็ไม่ถึงกับ เกิดขึ้นเมื่อสายไป หลายคนเนี่ย ยังมีเวลาที่จะตั้งตัว เวลาที่จะตั้งหลักได้ แต่ว่าก็ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป โดยเปล่าประโยชน์ไปไม่ใช่น้อยเลย หรือไม่ฉะนั้นก็ ต้องจมอยู่ในความทุกข์เป็นเวลานานกว่าจะออกจากทุกข์ได้ อย่างมีวัยรุ่นคนหนึ่งเนี่ยแกคับแค้นใจ นะ เพราะว่า พ่อเนี่ย ถูกฆ่า โดยวัยรุ่นข้างบ้านอันนี้เคยเล่าให้ฟังแล้ว แกอาฆาตมากเลย แล้วก็พยายามที่จะ แก้แค้นให้ได้ถึงกับยอมติดคุก เพื่อจะได้ ไปอยู่ในสถานที่เดียวกันกับ คนที่ฆ่าพ่อของเขา แล้วก็ได้ไปอยู่ ที่เดียวกันสมใจนะ บ้านกาญจนาภิเษก ก็หาทางพยายามนะแก้แค้นแต่ว่าไม่ค่อยสำเร็จ แต่แล้วเนี่ยนะ ชีวิตมันก็เปลี่ยนก็ตอนที่ทางบ้านกาญจนาภิเษกเนี่ยจัดพิธี เนื่องในวันสันติภาพนะ แล้วก็กิจกรรมหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ หนุ่มคนนี้มากก็คือ การเอาย่าของตัวเองเนี่ย มาที่บ้านกาญจนาภิเษกมาร่วมพิธี แล้วก็มา รับคำขอขมา จาก ชายหนุ่มคนที่ฆ่าพ่อของเขา ย่านี่ก็คือผู้ที่ สูญเสียลูกนะ จาก ด้วยน้ำมือของ หนุ่มคนที่เป็นคู่กรณีเนี่ย แต่การที่ เขาได้เห็นย่าเนี่ยให้อภัย คนหนุ่มให้อภัยชายหนุ่มที่ฆ่า ลูกของย่าเนี่ย มันเปลี่ยนชีวิตจิตใจเขาได้ เพราะเขาได้คิดว่าเนี่ยโอ้ขนาดย่านี่ยังให้อภัยคนที่ฆ่าลูกของตัวได้ ไอ้เราซึ่งเป็นลูกเนี่ยทำไมจะให้อภัยคนที่ฆ่าพ่อของเราไม่ได้ พอให้อภัยเสร็จนะ ความรู้สึกมันโล่งเลยนะ ความรุ่มร้อนนี่มันหายไปเลย แล้วเขาก็พูดนะกับคนอื่นในเวลาต่อมาว่าเนี่ย รู้งี้ให้อภัยไปนานแล้ว รู้งี้ให้อภัยไปนานแล้ว ไม่คิดว่าการให้อภัยนี่มันจะนะมีคุณค่าขนาดนี้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นรู้งี้ที่ไม่สายนะ แต่ว่าก็ทำให้กว่าจะรู้งี้นี่มันก็ ทุกข์ ทรมานด้วยความพยาบาทอาฆาตนี่ หลายปีทีเดียว มีผู้หญิงคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เธอมักจะถูกสามีเนี่ย พูดจาประชด นะ บางทีก็แดกดันเพราะว่าเธอชอบ นะ ไปวัด นะไปปฏิบัติธรรม เธอก็ขุ่นเคืองใจนะ วันหนึ่งก็ ไปเล่าเรื่องนี้ให้หลวงพ่อ ที่วัด ฟังเนี่ย ท่านก็บอกว่าเขาจะพูดยังไงกับเธอก็ อย่าไปสนใจเขา แต่ให้ทำดีกับเขา ยิ้มแย้มนะ เวลาเขากลับมาจากที่ทำงานหาน้ำหาของว่างมาต้อนรับ คุยดีๆไต่ถามทุกสุขว่าเหนื่อยไหม เธอก็แย้งว่า ทำไปทำไม ทำแล้วได้อะไร พระท่านก็ตอบว่า ก็ทำเหมือนกับที่เธอเนี่ยมา ทำบุญที่วัดเนี่ยเวลามาทำบุญที่วัดนี่ก็ไม่ได้หวังอะไรไม่ใช่เหรอ ก็ทำอย่างนั้นแหละนะ เธอก็ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะแต่ว่า ครูบาอาจารย์แนะนำก็ลองทำดู บอกว่าพอทำแล้วเนี่ย สามีเนี่ยท่าทีเปลี่ยนไปนะ หันมาพูดดีด้วยนะ ประชดประชันน้อยลง ก็เรียกว่ามีความกลมเกลียวกันมากขึ้น พอเธอไปวัดครั้งต่อไปเธอก็เลยบอกกับหลวงพ่อว่า รู้งี้ทำไปนานแล้ว รู้งี้ทำไปนานแล้ว ก็คือ ทำดีกับสามีพูดดีกับสามีไม่ว่าเขาจะพูดยังไงกับเธอก็ตาม รู้งี้แบบนี้ก็ไม่สายนะ ถึงแม้ว่า มันจะ ปล่อยเวลาให้เนิ่นนานนะ กับปัญหาและความทุกข์ก็ตาม แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรู้งี้เนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นกับผู้คนเนี่ยเมื่อมันสายไปแล้ว เกิดเหตุร้ายขึ้นมาแล้วถึงก็บอกว่ารู้งี้ น่าทำอย่างนั้นหรือว่าไม่น่าทำอย่างนี้ ที่จริงคนที่บอกว่ารู้งี้เนี่ย เมื่อเกิดเหตุร้ายเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่เคยรู้นะเขารู้เขาเคยได้ยิน คนที่ ประสบอุบัติเหตุเพราะเมาเหล้าเนี่ย เพราะเมาแล้วขับเนี่ยเขาก็รู้เขาเคยได้ยินนะ ว่าการกินเหล้า ขณะขับขี่หรือก่อนขับขี่ที่มันอันตรายอย่างไร หลายคนก็รู้ว่ากินเนื้อสัตว์นี่มันทำให้ เกิดโรคหลายอย่างรวมทั้งโรคหัวใจ หลายคนก็รู้ว่า สูบบุหรี่มันทำให้เป็นโรคถุงลมโป่งพองหรือมะเร็งปอด หลายคนก็รู้ว่าเนี่ย เมื่อพ่อแม่ ในขณะที่พ่อแม่ยังมีชีวิตเนี่ย ควรให้เวลากับท่าน สม่ำเสมอ เพราะว่าท่านจะจากไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ความตายไม่คอยท่า รู้ แต่ไม่ทำ เพราะอะไรนะ อาจจะเพราะความประมาท ประมาทว่าเอ้ยมันยังไม่เกิดขึ้นกับฉันหรอก นะ มัน คงจะไม่เกิดกับฉันหรอกนะไอ้โรคมะเร็งโรคถุงลมโป่งพอง อุบัติเหตุจากการขับขี่ยวดยานหรือว่า วันที่พ่อแม่เนี่ยจะสิ้นลม อีกนาน อันนี้เราประมาทนะ พอประมาทแล้วมันก็เลย ทำให้ผัดผ่อน และเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผัดผ่อนก็คือการไปเพลินอยู่กับความสุข ชั่วครู่ชั่วยามหรือที่ เป็นความสุขเฉพาะหน้า หรืออาจจะเป็น งานการ ที่ตัวเองเนี่ยหมกมุ่นนะจน ไม่ได้คิด หรือไม่ก็ผัดผ่อน ไปเรื่อยๆ เอาไว้วันหลังก็แล้วกันนะเดี๋ยว สงกรานต์ก็ไปหาพ่อแม่ พอถึงเวลาก็เอาปีใหม่ก็แล้วกันนะผัดไปเรื่อยๆ อันนี้เพราะความประมาทแล้วก็เพราะว่า หมกมุ่นอยู่กับงานหรือเพลิดเพลินกับความสุข เรื่องที่สำคัญอย่างนึงคือว่า ไม่เชื่อ นะมีเหมือนกันนะไม่เชื่อเพราะว่า โทษหรือภัยยังไม่เกิดกับตัว อย่างมีพยาบาลคนหนึ่งเนี่ย เธอไม่ค่อย สนใจใครเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน เพราะว่าเธอถือว่าเนี่ยเธอมีสามีเนี่ยเป็นปลัดจังหวัด ยังไงเธอก็ สามารถจะไต่เต้าเอาดีได้โดยที่ไม่ต้อง ทำดีกับใคร ก็ ไม่มีน้ำใจกับใครเลย แถมยังเอาเปรียบเอาแต่ได้ จนกระทั่ง ไม่มีใครเนี่ยสนใจจะ เป็นเพื่อนกับเธออย่างจริงจัง แล้ววันหนึ่งเธอป่วยนะ ป่วยเป็นมะเร็ง มีเงินเท่าไหร่ก็รักษา มะเร็งไม่หาย ในช่วงที่ป่วยหนักเนี่ยปรากฏว่า ไม่มีใครมาเยี่ยมเธอเลยเพื่อนร่วมงาน เป็นพยาบาล ไม่มีใครมาเยี่ยมสักคน เธอก็ ทีแรกก็อยู่โรงพยาบาลตอนหลังก็มา ป่วยติดเตียงที่บ้าน เหงามากหงอยมาก ไม่มีใครมาเยี่ยมเลย จนกระทั่งมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งมาเยี่ยม เธอก็พูดกับเพื่อนว่าเนี่ย รู้งี้ ฉันไม่ใช้ชีวิตอย่างที่ผ่านมาหรอก ชีวิตที่ผ่านมาคืออะไรนะก็คือการ เอาแต่ได้ไม่สนใจใคร เพราะคิดว่าจะดีได้ก็อาศัยเส้นสายของสามี ไม่ต้องแคร์ใคร แต่หารู้ไหมว่ามิตรภาพเนี่ยมันสำคัญ มากกว่าที่เธอคิดนะ ถึงเวลาจะตายแล้วเนี่ยไม่มีใครมาเยี่ยมเลย เหงา สามีก็ไม่มีเวลา อยู่กับความเจ็บป่วยคนเดียว เพราะขาดเพื่อนและที่ขาดเพื่อนเพราะไม่ได้มีความเป็นเพื่อนให้กับใคร ไม่มีน้ำใจให้กับผู้คนเลยไม่ว่า เพื่อนรอบตัวหรือคนที่อยู่ต่ำกว่าตัว อันนี้ก็เรียกว่ามาได้คิดก็สายไปแล้ว หรือผู้บริหารนะ หน่วยงานราชการหลายคนเลย ตอนที่ เป็นใหญ่นี่ก็ ไม่สนใจใคร นะ เพราะมันมีแต่คนมาพี่นอกพี่เทา ที่แต่จะใช้ คนนั้นคนนี้ให้ทำตามนโยบายของตัว แต่ไม่คิดจะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อใคร ไม่สูงสิงไม่ พูดคุยกับใคร อย่าว่าแต่ หมอพยาบาลหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ ระดับรองๆไปยิ่งไม่สนใจอย่าง แต่พอใกล้จะเกษียณนะ ก็พบสัจธรรมว่า ไม่มีใครสนใจ ตัวเขาเลย เพราะว่าใกล้จะหมดอำนาจแล้ว กินข้าวก็ไม่มีใครมากินด้วย จะเดินทางขึ้นสนามบินไปสนามบิน แต่ก่อนก็มีคนมา พี่นอพี่เทาตอนนี้ไม่มีใครเลย นี่ขนาดยังไม่เกษียณนะแต่ใกล้เกษียณแล้ว แล้วยิ่งพอเกษียณเข้าพบว่าเนี่ยตัวเองเนี่ย ไม่มีใครที่จะ ใส่ใจหรือมาอีนางขังขอบเลยเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้าง ถึงตอนนี้แหละนะถึงบอกว่าเนี่ยรู้งี้เนี่ย นะ ฉันจะใส่ใจ กับผู้คนมากกว่านี้ แต่ก็สายไปละ ไม่ใช่เขาไม่เคยได้ยินนะว่าไอ้การมี มิตรจิตมิตรใจกับผู้คนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นสิ่งที่ดียังไง ไม่ว่ากับคนที่เสมอกับตัวหรือคนที่ต่ำกับตัว แต่ว่าเขาไม่เชื่อ เพราะคิดว่าอำนาจเนี่ยอย่างเดียวเนี่ย มันจะเป็นที่พึ่งของเขาได้ หรือที่ผู้หญิงคนนั้นก็คิดว่าเนี่ยถ้าฉัน มีเส้นสาย ใหญ่โตเนี่ยฉันไม่ต้องพึ่งใครหรอก ไม่เป็นต้องไปมีน้ำใจกับใคร แต่ว่า พอถึงเวลาที่ตัวเองเนี่ยเกิดทุกข์หรือหมดอำนาจขึ้นมา จึงค่อยพบสัจธรรมว่า ไอ้ความดี ความมีน้ำใจต่างหากที่มันจะนะ เป็นที่พึ่งของเราหรือช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ คนเราเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ย ถ้า ยังไม่เจอกับตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้คิดนะ แม้จะมีใครพูดว่า ควรทำอย่างโน้นทำอย่างนี้แต่ว่า ตราบใดที่โทษภัยยังไม่เกิดกับตัวก็ไม่เกิดความเฉลียวใจ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ด้วยความรู้สึกนะไม่ได้อยู่ด้วยสติปัญญา พุทธเจ้าเปรียบเทียบนะคนเนี่ย เหมือนม้าสี่ประเภทนะ ม้าประเภทแรกเนี่ย สารถีเนี่ย แค่ถือประตัก ยกประตักขึ้นมันเห็นเงาประตัก บนพื้นมันก็รู้แล้วว่าควรจะ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ประเภทที่สองเนี่ย เห็นเงาประตักแล้วยังไม่สนต้องโดนประตัก จิ้มที่ขุมขนเนี่ยถึงรู้ว่าควรทำอะไร ประเภทที่สามเนี่ย ต้องโดนประตักจิ้มเนี่ยแทงไปถึงผิวหนังเนี่ย ถึงค่อยรู้ว่าควรทำอะไรประเภทที่สี่เนี่ยต้องโดนประตักแทงไปถึงกระดูกเลยถึงรู้ ม้าสี่ประเภทนี้ก็เปลี่ยนมาคนสี่ชนิดนะ ชนิดแรกเนี่ยคือคนที่เพียงแค่ ได้ยินว่ามีคนตาย ก็เกิดความสลดเกิดความสังเวชเกิดความตื่นตัวในการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ประเภทที่สองเนี่ย ต้องเห็นก่อนนะเห็นเขาตาย ถึงเกิดความสังเวชเกิดความตื่นตัวที่จะปฏิบัติธรรม ประเภทที่สามเนี่ย ต้องคนที่รู้จักตายซะก่อน พี่น้องสาวโลหิตหรือพ่อแม่เนี่ยจึงค่อยเกิดความตื่นตัว ประเภทที่สี่เนี่ยต้องเจอทุกขเวทนาหรือว่าความตายมาประชิดตัวเนี่ย ถึงค่อยตื่นตัวสนใจปฏิบัติธรรม ในบรรดาสี่ชนิดสี่ประเภทเนี่ย ชนิดแรกนี่ดีที่สุดนะคือว่าเพียงแค่ได้ยิน ก็ ตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ประเภทที่สองสามสี่เนี่ยต้องเจอความเจ็บปวดก่อน เจอความเศร้ากับตัวเพราะเห็นคนตายต่อหน้า หรือว่าคนที่รักตายหรือว่าความตาย มาประชิดตัวเนี่ย อันนี้เราว่าต้องเจอทุกขเวทนาก่อน ไม่ว่าทางใจหรือทางกายเนี่ยถึงค่อยขยับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นธรรมดาที่ว่าคนจำนวนไม่น้อยเนี่ย ต่อเมื่อ มีภัยถึงตัวแล้ว ถึงค่อยได้คิดว่ารู้งี้ ฉันไม่ทำอย่างง้นหรือว่าฉันน่าจะทำอย่างนี้ดีกว่า มีบางคนนะ ก็รู้ว่าปฏิบัติธรรมนี่ดีนะแต่ว่าไม่สนใจ ต่อเมื่อเจอ ทุกข์ภัยเข้ากับตัว เจอความสูญเสีย หรือว่า เจอความพลัดพรากหรือว่า กิจการล้มละลาย หรือว่าเกิดความเจ็บป่วยขึ้นมาเป็นโรคร้าย ถึงค่อย เห็นค่าของการปฏิบัติธรรม ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีคนชวนก็ไม่ไป ฉันยังไม่มีความทุกข์ฉันยังไม่มีปัญหาอะไรจะไปปฏิบัติธรรมทำไม แต่ว่าพอ เจอภัย เจอทุกข์เข้ากับตัวเนี่ย ถึงค่อยมาบอกว่ารู้งี้ดิ ฉัน ได้ทำตั้งแต่แรกแล้ว งั้นเราอย่าประมาทนะ อย่าปล่อยให้รู้งี้ นะ เกิดขึ้น ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะ ทันทีที่เรา ได้ฟัง สิ่งดีๆเนี่ย เราก็เกิดความ ขยันหมั่นเพียรในการที่จะปฏิบัติ จะทำงั้นได้เนี่ยมันต้องมีความรู้จักหยุดคิดนะ หยุดคิดแล้วก็มีเวลาหยุดไตร่ตรอง แล้วก็ได้สังเกตถึงชีวิตเรื่องราวของผู้คนทั้งหลาย คนที่เขาประสบความทุกข์เพราะเขาประมาทปล่อยให้เวลาผ่านไปแล้วค่อยมารู้งี้ทีหลังเนี่ย พวกนี้เป็นครูของเรานะ เป็นครูที่สอนเราได้ดีเลย ว่า อย่าปล่อย ให้เวลาผ่านไป อย่ามา ตื่นตัวเมื่อสายไปเสียแล้ว ถ้ารู้จักไตร่ตรอง นะ หรือพิจารณาจากผู้คนที่ประสบความทุกข์เพราะเขาประมาทเนี่ย ไม่ทำให้เราเกิดความตื่นตัวขึ้นมา คนเหล่านี้ทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นเทวทูตนะ เทวทูต โดยเฉพาะคนป่วย นะคนตายเนี่ยเป็นเทวทูต เมื่อเห็นเขาป่วยด้วยความทุกข์ทรมานเมื่อเห็นว่าเขาตายด้วยความทุรนทุรายเนี่ย เขาสอนให้เราตระหนักว่า ต้องหมั่นทำความเพียร ต้องหมั่น เจริญสติ ทำสมาธิภาวนา เพื่อเป็น เครื่องมือรักษาใจ จะได้รับมือกับความทุกข์ต่างๆได้ไม่ใช่เฉพาะความเจ็บป่วยแต่ความพลัดพรากสูญเสียอย่างอื่นด้วย พอถึงตอนนั้นเนี่ย เงินมากเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้ปริญญากี่ใบก็ช่วยไม่ได้ อย่างที่เขาเรียกว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดเนี่ย แต่ว่าธรรมะที่เราได้ฝึกมานะได้ภาคเพียรปฏิบัติมาเนี่ยที่มันจะช่วยได้ เจอความสูญเสียแต่ไม่เสียศูนย์ เจอความเจ็บป่วยแต่ว่าก็ป่วยแต่กายใจไม่ป่วย ไม่ใช่ว่า พอมันเกิดขึ้นแล้วค่อยมา เสียดายเวลาที่ผ่านไปแล้วก็ บ่นว่ารู้งี้ ฉันน่าจะปฏิบัติธรรมตั้งแต่แรกๆแล้ว ไม่ควรปล่อยเวลามาจนถึง เวลานี้ ถึงตอนนั้นเนี่ยก็ทุรนทุราย ยาก็เอาไม่อยู่ หมอก็ช่วยไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งถ้าจะช่วยได้คือจิตใจนะ ที่ประกอบด้วยสติและปัญญานั่นแหละ ที่มันจะช่วยได้ งั้นถ้าจะ ให้ดีเนี่ยรู้อะไรก็ให้รีบทำซะ อย่าผัดผ่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็อาจจะ สายเกินไปแล้วก็ได้ อาจจะที่พูดถึงนี้นะ